นี่ก็คือ กุฏิ ที่ญาติธรรมญาติโยมได้มารับเป็นเจ้าภาพเนาะ คณะสายบุญจากบ้านผือเนาะ แม่ใหญ่ชื่อหยังล่ะ
สุดารัตน์
สุดารัตน์ นี่เจ้าภาพเข้ามาดูเลย กุฏิเจ้าภาพหลังละ 60,000 60,000 ก็คือเราจะเอามาตรฐานเนี่ย มันก็จะมีรุ่น 30,000 ก็มี แต่มันไม่มาตรฐาน 30,000 50,000 60,000 แต่ถ้าเราเอารุ่นมาตรฐานรุ่นที่มันคงทน คือทำอะไรก็แล้วแต่ทำ ใครๆก็อยากจะได้ของแท้ของดี ไม่อยากได้ของเก๊ก็เลยเอารุ่นดีๆเลย เขาก็เลยออกแบบ ใช่ อันนี้ก็เป็นไว้ให้กับพระที่นั่งสมาธิกรรมฐานภาวนา เพราะว่าอยู่ในข้างป่าเนี่ยนะ นี่ เนี่ย อันนี้ก็โยมๆเขาก็กำลังเร่งทำห้าหลัง ตอนนี้ได้เจ้าภาพหนึ่งหลังแล้ว ยังอีกสี่หลัง
สุดารัตน์ ศรีสว่างค่ะ
ถวายเป็นเจ้าภาพ
กุฏิค่ะ
กุฏิหนึ่งหลัง ถวาย 63,000 บาท
จ้ะ
อุทิศบุญกุศลให้แด่คุณ
คุณยายวาน
ยายวาน
ศรีสว่าง
ศรีสว่างอยู่ที่
อำเภอบ้านผือ
ขอให้ฮอดให้ถึงดวงวิญญาณมารับบุญรับกุศล ขอให้ได้มารับบุญรับกุศล หากตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ หากว่าถึงสุขแล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญนี้กุศลนี้ขอให้สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จด้วยบุญด้วยบารมีของครูบาอาจารย์